สวัสดีครับ เจอเจอกับ ซี ที Thailand นะครับ ซี ที Thailand จะมา reaction นะครับอ่ะรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ น้องพอสนะครับ น้องพอสก็คือสาวเพชรบูรณ์นะครับ ที่ออกมาตามหาความฝันนะครับ แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาในรายการนี้มาประกวดร้องเพลงในรายการนี้เพื่อเพื่อเขาเรียกว่ามาแก้ตัวนะแก้มือให้กับน้องน้องสาวที่เคยเคยมาแล้วเนาะน้องพอสสาวเพชรบูรณ์วันนี้เป็นแชมป์หนึ่งสมัยนะครับ มาในบทเพลงปริญญาใจของอพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับ วันนี้ก็จะมา reaction นะครับ สู้กับพระเอกหมอลำวงเนาะวงใหญ่วงหนึ่งเลยนะครับ พระเอกหมอลำนะครับอ่ะพระเอกหมอลำนะครับอ่าในในวันนี้ในวันนี้ก็แข่งกันนะครับ พระเอกหมอลำก็ร้องดีนะครับร้องดีร้องดี แต่ว่าเสียงเสียงอ่าจากอาจารย์ที่คอมเมนต์นะครูสลาพี่ไทยว่าขึ้นมาก็เสียงยังเหมือนไม่ได้วอร์มเนาะเสียงท่อนแรกอ่ะก็เสียงอาจจะแบบเสียงไม่สว่างนะครับนะอ่าคอมเมนต์จากจากคุณครูสลาว่าเสียงพระเอกหมอลำไม่สว่างส่วนน้องพอสนะครับน้องพอสแชมป์อ่าแชมป์หนึ่งสมัยมารักษาแชมป์หนึ่งสมัยวันนี้อ่ะเป็นเป็นได้แชมป์มาปุ๊บก็จะมาป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยอันนี้ก็คือมาในบทเพลงของปริญญาใจของสิริพรน้องพอสนี่ก็เขาเรียกว่าร้องก็ยังไม่สุดนะแต่เนื้อเสียงอ่ะเนื้อเสียงมันออกแหบๆมันมีเสน่ห์นะครับอ่ะร้องแล้วก็ฟังสบายๆนะครับอ่ะแต่ส่วนผู้ท้าชิงอ่ะนะพระเอกหมอลำอ่ะเขาร้องสุดเลยนะเหมือนนั้นอ่ะเขาเหมาะสำหรับการแสดงบนเวทีใหญ่ที่ entertain ผู้ชมเนาะที่แบบใส่เต็มที่เลยร้องไงก็ร้องใส่เต็มที่ แต่แต่ความละเอียดก็ยังยังยังดีไม่มากพอนะครับ แต่ก็เป็นคนที่เก่งร้องดีแล้วก็ร้องพลังเสียงแบบโอ้หนักแน่นนะครับ แต่ว่าความสว่างอ่ะความสว่างอ่ะเหมือนจะยังยังไม่ชัดนะครับคุณครูสลาคอมเมนต์ไว้อันนี้นะนะครับครับ ส่วนน้องพอสในเสียงแบบเสียงของเขาแหบไปแล้วแหบยิ่งร้องเพลงของพี่นางสิริพรเนี่ยมันก็จะแบบทำให้คนเชื่อเนาะทำให้คนเชื่อเวลาเรา เวลาเราฟังอ่ะนะเสียงของน้องพอสนะน้องพอสก็น่าจะอยู่มหาลัยนะเรียนมหาลัยอยู่นะครับเรียนมหาลัยส่วนผู้ท้าชิงก็จบแล้ว แต่ว่าประวัติของเขาเนี่ยก็คือโอ้โหชอบมากเลยนะเขาน้องเขาเขาเรียกว่าทุกป ห้า ป หกเริ่มแต่ป ห้า ป หกจนมหาลัยเลยนะขณะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะก่อนจะได้มาเป็นพระเอกหมอวงหมอลำใหญ่ๆนะครับหนึ่งปีก็เขาเรียกว่าเป็นตัวโกงตัวอะไรจากประวัติเขาเล่ามานะก่อนจะได้ขึ้นพระเอกเป็นพระเอกเนี่ยก็ผ่านมาสี่ห้าปีเลยนะปีนี้เป็นปีปีแรกที่เขาขึ้นเป็นพระเอกแต่ก่อนก็เป็นพระรองเป็นตัวโกงไปตาเดินตามพระเอกบ้างบทก็ไม่มีพูดนะจากจาก วี ที อาร์ ของรายการดวลเพลงชิงทุนให้เครดิตรายการดวลเพลงชิงทุนวันนี้ก็เลยมา reaction นะครับว่าน้องพอสเนี่ยก็รักษาแชมป์ได้หนึ่งสมัยนะครับนะแล้วก็รอดูผลงานต่อๆไปนะครับว่าน้องพอสจะ ดี พอที่จะเป็นแชมป์ได้ในสมัยที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเหมือนกับรุ่นพี่ๆนะที่ผ่านมารุ่นของพี่กีตาร์รุ่นของน้องแอมเนาะน้องแอมสาวชานุมานนะชานุมานแล้วก็น้องกีตาร์แล้วก็หลายๆท่านนะน้องขิมน้องอะไรนะที่ได้เป็น นักร้องในสังกัดของค่ายใหญ่แกรมมี่โกลด์นะครับวันนี้ก็ก็เลยมา reaction นะ อ่ะให้เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ซี ดี Thailand นะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ว่า หลังจากที่ผ่านแล้วหนึ่งสมัยสมัยที่สองที่สามจะเป็นยังไงอ่ะเราคอยติดตาม น้องไปเรื่อยๆนะครับสาวเพชรบูรณ์ครับที่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพมาช่วยป้านะขายน่าจะขายกับข้าวเนาะขายกับข้าวขายอะไรพวกนี้เนาะ ขายกับข้าวนะเราก็ มาคอยลุ้นคอยเชียร์ว่าน้องเป็นแชมป์แล้วผู้ท้าชิงแต่ละด่านจะหินแค่ไหนนะครับนะบางช่วงบางท่านบางคนก็จังหวะชีวิต ไม่ดีนะครับมาได้แชมป์มาแล้วมาเจอผู้ท้าชิงที่แบบโหมือโปรมากเลยร้องดีร้องเพราะทำให้ได้แชมป์แค่หนึ่งสมัยไม่ถึงห้าสมัยอย่างเงี้ยก็หลุดจากแชมป์นะครับ นั่นหมายความว่ารายการดวลเพลงชิงทุนเหมือนกันนะมีการคอมเมนต์เกิดขึ้นในรายการดวลเพลงชิงทุนว่าคนนี้ คนนี้ชอบคนนี้คนนี้ชอบคนนี้ทำไมวันนี้อ่า commentator ถึงไม่ให้คนนี้ชนะ รายการแข่งขันนะครับ เขาแข่งแมตช์ต่อแมตช์ครับแมตช์ต่อแมตช์ถ้าสูสีเขาจะให้แชมป์ นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน ถ้าไม่สูสีหรือไม่สูสีเช่นแชมป์ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ท้าชิงได้ เก้าสิบ มันก็ต้องให้ผู้ท้าชิงนะครับ อันนี้แพ้หรือชนะมันอยู่ที่การเลือกเพลงของแต่ละแมตช์นะครับแต่ละแมตช์การแข่งขันณวันนั้นๆคุณเป็นแชมป์มา ยี่สิบ สมัยแต่คุณเลือกเพลงไม่ตรงกับร่องเสียงไม่ตรงกับจริตของตัวเองยังไงคุณก็แพ้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับ ซี ดี Thailand เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆจาก ซี ดี Thailand กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะไม่มากก็น้อยครับนะผ่านช่องทาง YouTube นะในช่อง ซี ที Thailand นะครับ ซี ที Thailand มีอะไรก็คือ ซี ที Thailand ก็จะมา reaction นะครับรายการดวลเพลงชิงทุนเสียงเพลงเพราะเป็นคนชอบเสียงเพลงหรือ ข่าวติดกระแสในโลกโซเชียลหรือช่องทางต่างๆเนาะเพื่อเป็นเขาเรียกว่า ช่องทางเล็กๆหรือสนับสนุนนะ หลักๆเลยเป้าหมายของ ซี Thailand คือสนับสนุนน้องๆที่ไม่มีโอกาสหรือสื่อ สื่อช่องใหญ่ๆไม่นำเสนอนะแต่สื่อตรงเนี้ยสื่อของ ซี ที Thailand ก็จะนำเสนอน้องๆที่ไม่มีโอกาสแต่เราจะผลักดันให้น้องๆได้รับโอกาสนะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายของ ซี ที Thailand ครับอย่างน้อยก็ผู้ติดตาม Subscribe หนึ่งถึงสอง หมื่นคนนี้ก็จะเป็นช่องทางทำให้ คนที่ไม่มีโอกาสได้เห็นคลิปผ่านช่องทางนี้แล้วก็แชร์ต่อเผื่อน้องๆจะได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ถ้าเป็นนักร้องก็เข้าไปอยู่ในค่ายใหญ่นะเป้าหมายหลักก็คือสุดๆของน้องๆทุกคนก็คือแกรมมี่โกลด์นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ